สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะวันนี้ก็มาพบมาพอกับสาวนุกอีกแล้วพี่น้องที่ช่องสาวนุกสาวลาวเนาะวันนี้ก็สาวนุกสิพาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็พา เอฟ ซี ไปยามต้อนเนาะพี่น้องแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะก็ไปไปกันเลย ผู้ใด สนุกสิพาลงไป ข้างนาผู้ใดพี่น้อง วันต้อนอีพ่อเพิ่นเห็ดผู้ใดเนาะ ตอนกลางนาพี่น้องพ้นฮักกะเซาตกเนาะ มื้อนี้สนุกบ่ได้ไปเวียกเนาะพี่น้องลาเนาะ ลางานแล้ว ตอน มีตอนสองบ่อนเนาะพี่น้องอยู่กลางนาเลยกะ อยู่อันอยู่ห้วยเนาะ ขำแล้วพี่น้อง ข่าวสนุกอะ ออกมาหย่อมมาแหย่มพี่น้อง ตอนนี้ก็สิไปเบิ่งต้อนอยู่ห้วยเนาะพี่น้องไปกับร้านน้อยพี่น้องร้านเหรียญก่อน ทางกับหกเลยพี่น้อง อันนี้ห้วยเก่าเนาะพี่น้อง อีพอเป็นป้านพายใส่แล้วน้ำมันก็ไม่ได้ไหลเลย นี่สิเป็นร้านน้อย สบายดีไหมครับ
สบายดี
นี่พยายามตอนไปยัง ยามตอน ยามตอนกับหลาน โอ้โอ้ พ้นทางกับเศร้าโตกินี่พี่น้องเอ้ย แต่เดินๆแล้วสนุกบริพยายามตอนเนาะ เพราะว่ามือพ้นตกมือน่ะผัดเหตุงานพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นยามเนาะ บางคน เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็สิว่าสนุก บ่เฮ็ดคลิปยามตอนให้ผมเบิ่งแน่ค่ะสนุกบะ มือพ้นตกสนุกไปเวียกเนาะพี่น้อง อ่ะมื้อนี้ฝนบ่แห้งปานใดจักสิมีหรือบ่เนาะก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ฮอดไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง ทางก็ได้ ฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งดูครับ ยามต้นยามแมลงพี่น้อง ขี้ตม คอยย่างเด้อพลาดได้ โอเค คอยย่างเด้อครับไปย่างมึงดู ถึกบ้าม มีบ้าม
โอ้ย
ฮะ
มีอยู่
มีจักโตเบิ่ง
โอ้ยมีบ่หลายนะ
เบิ่ง บ่มานบ่ โอ้กระปูน้อยโอ้ทรงที่หมื่นแต่พี่น้องผู้ ใช่ทำ
มันอยู่แม่ไหนอยู่นี่ ปลาขอตัวเล็กๆกัน
ปลาคอโอ้ยปลาคอน้อยเอ้ยเด็กพี่น้อง หากำลังถือเด้ดิ้นได้ได้อยู่เบิ่งดูตอนน่ะ บ่ได้พอมกพออันเดี๋ยวบ่ เบิ่งดูตอนน่ะโอ้ยมันขาดนี่ มีบ่หำ ได้ขี้เหงื่อ เบิ่ง ยอมดู โอ้ยขี้เหงื่อ โอ้ยปลาซิวน้อยเห็นไหม <laughs> สองสามโต ประมาณซ้ำพี่น้อง ประมาณ โอ้
ปลาขอน้อยขึ้นมาจะ
ห่วยกะ
อืม
เดี๋ยวผม บ่มานพี่น้องบ่มาน ไปฮะไปพลาดได้ฮะ บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยสนุกกะสิเมื่ออะไรพี่น้องบ้านนี้ มายามต้นกับบ่มานเนาะบ่ได้พอโตอลีโลพี่น้องกะแหละสนุกกะสิพาเมื่อพี่น้องบ้าน สงสัยยังบ่ทันได้ลงพี่น้องเอ้ยปลากันเนาะเพราะว่า เมื่อเช้านี้พ่อยามก็ได้หลายเติบพี่น้อง บัดสนุกมายามบ่ได้พอโตเนาะ <laughs> มันบ่มาน สิแล้วยามต้นบ่มานสนุกบ่อยากยามโลด มาเถียงพี่น้องเอ้ย ได้พายกระตาเป้าเมื่อพี่น้อง จะได้สิได้กินปูจะได้สิได้กินปลามื้อนี้ ไปกินปลาอีพ่อยามมาพุ่นแหละเนาะ สุกแห้งเลยพี่น้องเอ้ย หากให้ได้พายุเนาะพายุเข้ากะเกี่ยวบ่ได้พี่น้องเอ้ย สุกแห้งแล้วข้าวสนุกเนาะ มาเด้อไผสิมาซอยเกี่ยวกับบ้าน มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละสิลงมือพี่น้อง พายุเซาแหละเนาะ พายุเซาสนุกกับสิเกี่ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามสิบสี่สิบห้าให้ พายุเซาแล้วก็สิเกี่ยวพี่น้อง พยายามตอนกับบ่ได้พี่น้องโอเคพี่น้องบ่ได้พ่อโตเนาะ ตอนกลางหน้ากับประมาณตอนห้วยกับประมาณพาเมื่อบ้านพุ่นละพี่น้องบ้านนี่ ประมาณเนาะ เมื่อบ้านพุ่นละพี่น้อง ทางกับเปื้อเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ ฝนตกเนาะ ทางเมื่อบ้านกันเลย สำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงสำนี้เด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแห่งใจแห่งใจให้สนุกเด้อ ไปเลยพี่น้องสบายดีสวัสดี